ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งยางแดงนะ อยู่ใจกลางกับสามแยกเลย พามาแนะนำร้านกาแฟคาเฟ่นะครับ สุดชิค เป็นร้านของเพื่อนจอนนะ ชื่อว่าร้าน Sector เจ็ดสิบเก้า Coffee and Community เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะ นี่รถเวสป้าเท่มากครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะ ว่าชิคๆกันยังไงนะครับ โอเคตามมาเลย นี่เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะ ถือว่าคาเฟ่โอเคเลยนะครับ อันนี้ทีมงานพวกเรานะ นี่มาดูนะครับเรามีเมนูที่หลากหลาย แล้วก็เม็ดกาแฟก็สุดยอดนะครับ ผมได้ทานกาแฟส้มนี่ถือว่าสุดยอดมาก ใครที่ชอบกาแฟ แล้วก็สายชิค แนะนำนะครับมาทุ่งยางแดงต้องแวะร้าน Sector เจ็ดสิบเก้า มากันได้เลยนะครับ
สกัดกาแฟ
อันนี้อะไรครับทำอะไร
อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่ กำลังสกัดช็อตเอสอยู่ครับ
อ่านะครับ โอเค ใครที่ผ่านมาทุ่งยางแดงอย่าลืมนะครับร้าน Sector เจ็ดสิบเก้า นี้ฝากเจ้าของร้านด้วยนะถือว่าใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็การบริการทุกอย่าง perfect อย่าลืมนะครับ
โอ้ดูกว้าง